ค่ะมาถึงในส่วนของการติดตั้งแผ่นหลังคา Step Tile Stone Coat บริเวณตะเข้รางกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องติดตั้งแปสะพานหนูก่อนเพื่อรองรับตัวรางน้ำตะเข้นะคะ ทีนี้เนี่ยอันนี้เป็นตาราง ของประเภทรางน้ำนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้อัปเดตเนาะ ที่จริงอัปเดตเนี่ยจะต้องปีกรางนะคะของตัวรางน้ำตะเข้พิเศษหนึ่งเนี่ยก็ควรจะต้องเป็น สิบแปด เนาะ เพราะตอนนี้รางน้ำของ เอส ซี จี มีสิบปีกรางนะปีกรางมี สิบสอง กับ สิบแปด นะคะ แต่ตัวร่องรางนะคะจะมี สิบสอง กับ สิบห้า เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นน้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าเออตัวพื้นที่รับน้ำนะคะเท่าเดิมหรือเปล่านะคะ ก็คือเท่าเดิมเลยเนาะ เพราะว่าร่องรางเนี่ยมันยังกว้างอยู่ที่ สิบห้า อยู่นะคะ อ่าทีนี้นะคะเรามาดูบริเวณตะเข้รางกันนะคะ เราก็จะมีการเพาะแปร่องรางนะคะ ให้กว้าง สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ อันนี้ในกรณีที่ใช้เป็นตะเข้มาตรฐานก็คือตัว สิบสอง เซนนะคะ เราจะต้องเพาะแปร่องรางกว้าง สิบสอง เอ้ย สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีการติดตั้งแปสะพานหนูนะคะ เพื่อรับหลังคานะคะ อยู่ที่ สามสิบหก เซนติเมตรนะคะ ก็คือเพิ่มไปอีกด้านหนึ่งก็คือ สามสิบหก ก็คือด้านละ สิบแปด เซนนะคะ จากกึ่งกลางวัดออกไป สิบแปด เซนเนาะ ตรงนี้จากกึ่งกลางวัดออกไป เจ็ด เซนเนาะ แล้วก็ยึดแปนะคะ เข้ากับแปสะพานหนูด้วยตะปูเกลียวยึดแปข้างละสองตัวนะคะ อย่าลืมที่จะตีปีก ตีตีปีกแปนะคะ ให้แบนก่อนนะคะ ก่อนที่จะติดตั้ง ทีนี้ในส่วนของการต่อตะเข้รางนะคะ ก็ซ้อนทับ ยี่สิบ ตามมาตรฐานเลยค่ะ สำหรับตรงบริเวณจุดต่อนะคะ ขากางเกงนะคะ ตรงหัวรางน้ำแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องมีการใช้ ตัวแผ่นปิดหัวรางเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ใช้เหมือนกับมาตรฐานของตัว ซี แพ็ค Extra เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีเป็นหลังคาหลังคาแบบรางน้ำที่เป็นด้านเดียวนะคะ เราก็จะ ทำ barrier นะคะ สูงประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรด้วยนะคะ อย่าลืมพับปีกรางด้วยนะคะ ทีนี้มาดูการติดตั้งแผ่นหลังคาบริเวณตะเข้รางกันนะคะ เราก็จะวางแผ่นหลังคาตัว Step tile นี่แหละวางไว้นะคะ จากนั้นอย่าลืมเลยนะคะ จะต้องใช้กรรไกรเหล็กในการตัดเท่านั้นนะคะ โดยระยะห่างของตัวแผ่นหลังคาจะอยู่ที่ประมาณ สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ควรจะต้องตัดให้ได้แนวตรงตลอดนะคะ แล้วก็ต้องใส่แผ่นเศษให้ครบด้วย ทีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ที่ต้องบอกกับ การติดตั้งหลังคาเหล็กนะคะ ก็คือต้องใช้กรรไกรเท่านั้นนะคะ เราไม่ควรใช้ตัว พวกไฟเบอร์ตัดเหล็กที่มันให้ประกายความร้อนนะคะ เพราะจะทำให้มันเกิดแบบพวก เขาเรียกว่าสนิมเหล็กนะคะบนหลังคานะคะ ก็จะทำให้หลังคาเกิดสนิมไม่ไม่ไม่ดีนะคะ แล้วก็วิธีการเดินของตัวแผ่นหลังคา Step tile นะคะ เราก็จะ เหยียบบริเวณลอนรับน้ำแล้วก็ต้องเป็นบริเวณแนวแปเท่านั้นนะคะ ห้ามเหยียบลอนยก แล้วก็ห้ามเหยียบแผ่นระหว่างแปเด็ดขาดเพื่ออะไร safety นั่นเองนะคะ ก็คือเพื่อป้องกันในเรื่องของไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ปลอดภัยนะคะ ก็ควรจะเดินตามแนวแปเนาะ ทีนี้ในกรณีที่ที่บอกแหละ ก่อนหน้านี้ เอส ซี จี ไม่ได้มีตัวตะปูเกลียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มีตะปูเกลียว ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ใช้ตะปูเกลียวที่เป็นสีเดียวกับหลังคานะคะ เราก็จะมี แนะนำให้ลูกค้าใช้สเปรย์พ่นบริเวณหัวตะปูเกลียวได้นะคะ ตามที่ต้องการเลย ก็จบไปแล้วนะคะในส่วนของการติดตั้งหลังคา Step tile ทุกส่วนเลยนะคะ หากน้องๆนะคะยังมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถ list คำถามมาถามพี่กุ๊ดได้เสมอเลยค่ะ